สอนศาสนาที่ครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปทส.ร่วมกับองค์การตำรวจสากล จับครูสอนศาสนาในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แจ้งข้อหาทรมานสัตว์และครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าตำรวจปทส.ค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์การตำรวจสากล เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 5 เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน 33 และเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน บูรณาการนำกำลังหมายศาลค่ะ เข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่ หมู่บ้านศรีวังทาน ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่หลังมีเบาะแสว่ามีการกักขังสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในบ้าน พบลิงกังเพศผู้1ตัว ถูกล่ามโซ่ที่เอว ผูกกับต้นไม้ ในสภาพทุกข์ทรมาน ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และมีนกกรงหัวจุกอีก3ตัว ถูกกักขังอยู่ในกรงเหล็ก บ้านหลังนี้ค่ะ มีนายจอมนามสมมุติอายุ 44 ปี เป็นครูสอนศาสนา เป็นผู้เช่าพื้นที่ดังกล่าว และไม่พบว่ามีเอกสารครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองถูกต้อง เบื้องต้นทราบว่าซื้อลิงกังมาล่ามโซ่กับต้นไม้นานประมาณ 8 เดือนแล้วนะคะ ส่วนนกกรงหัวจุกทั้ง 3 ตัว ตนรับซื้อลูกนกจากเด็กๆแถวหมู่บ้าน และนำมาใส่กรงเลี้ยงไว้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และข้อหาทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควร ตามพรบป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่โจ้ดำเนินคดีครับ ส่วนของกลางทั้งหมดจะส่งต่อให้คลินิกสัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่เพื่อฟื้นฟูก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ